สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูนะฮะเป็น Smart Cab นะครับยอดนิยมแล้วก็ยอดฮิตเลยนะบวกของแต่งครบครบรอบคันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไร สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUXREVO นะฮะ สองจุดสี่ ตัว J นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถ Smart Cab นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตอนเดียวหรือว่ารถแคปนะครับมีลูกค้ามาออกรถกับเราเยอะมากนะฮะเพราะมันสามารถวิ่งงานได้นะครับข้อดีของรถแคปมีเยอะนะฮะมากมายหลักไก่กองนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสภาพมันก่อนเลยนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับรถคันนี้เนี่ยนะฮะบอดี้เดิมทั้งคันนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะฮะในส่วนของสีนะครับเป็นสีเทาเดิมๆโรงงานนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะลูกค้าอาจจะสังเกตเห็นได้แล้วนะฮะนั่นคือในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้ารีโวนะครับตัวแรกเลยเปลี่ยนใส่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นใส่ตัว Rocco นะครับสวยๆเลยนะฮะอันนี้เบิกแกะกล่องให้ใหม่นะครับแท้แน่นอนนะฮะไล่เฉดทรงเฉดสีอะไรอย่างนี้นะครับครบหมดแล้วนะครับส่วนโคมไฟหน้าเนี่ยก็เป็น multi-reflector นะครับเดิมๆโรงงานนะกระจังหน้า Rocco นี่นะครับก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยถือว่าครบจบภายในคันเดียวนะฮะลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ไป turn หน้าเองทำอะไรเองนะครับทางร้านยินดีดำเนินการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ส่วนที่เราแปลงหน้าให้เนี่ยนะฮะไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะสำหรับรีโวนะครับบล็อกหน้าเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นของตัว Z Edition นะฮะหรือว่าจะเป็น Rocco แท้นะครับมันสามารถใส่ได้บล็อกเดียวกันได้นะครับคนที่เล่นรีโวมาอยู่แล้วน่าจะรู้กันดีนะครับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดคันนี้ขายแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรามีรถรองรับให้กับลูกค้าอีกเยอะนะฮะสีขาวสีเทาดำเมทัลลิกนะครับชอบสีไหนมาเลือกที่ร้านได้เลยนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยแล้วก็ขายด้วยนะครับ สำหรับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะเราดูสภาพด้านข้างต่อก่อนและสำหรับตัวด้านข้างนะฮะสีสวยเหมือนกันจรดถึงด้านท้ายนะครับข้อดีของรถ Smart Cab ตอนนี้ก็คือนะฮะลูกค้าใช้เป็นรถเป็นครอบครัวก็ได้นะฮะพ่อแม่ลูกนะครับหรือว่าใช้เป็นรถวิ่งงานก็ได้พาครอบครัวติดวิ่งงานติดไปด้วยก็ได้นะครับสะดวกสบายมากนะฮะสำหรับวิ่งพอเวลากลางคืนอะไรแบบนี้นะฮะเราต้องการนอนในรถอะไรอย่างนี้นะครับก็สบายเลยนะครับเอนหลังปรับเอนเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้นะฮะนอนนอนสบายเลยนะครับส่วนล้อนะครับคันนี้เนี่ยจุดเด่นของทางร้านอีกอย่างหนึ่งนะคือร้านเราเนี่ยจะใส่ล้อแม็กให้ใหม่นะครับอันนี้เนี่ยสำหรับคันนี้เราใส่เป็นเวลขอบสิบแปดนะฮะเบิกใหม่แกะกล่องนะครับพร้อมกับยางนะครับซีรีส์ยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับเบิกใหม่แกะกล่องให้เหมือนกันนะฮะน็อตล้อมีให้พร้อมนะครับ ส่วนนะฮะมันจะมีอีกอย่างนึงครับที่ลูกค้าสนใจนะฮะอย่างเช่นล้อแม็กคู่หน้านะครับขอบสิบแปดพร้อมยางแล้วก็ล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าขอบสิบสี่นะครับแล้วก็พร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี ของมิชลินนะครับแบบนั้นก็ได้ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวด้านข้างเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะเพราะว่าคันนี้เป็นตัว J ธรรมดานะครับเน้นดูสภาพสีนะสมรรถนะของการขับขี่นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันการทดเกียร์อะไรแบบนี้ดีเยี่ยมอยู่แล้วสำหรับรีโวนะครับส่วนล้อหลังนะฮะเหมือนกันนะครับเป็นเวลขอบสิบแปดนะฮะแล้วก็ลี่ยางเนี่ยเป็นสอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปดเบิกใหม่แกะกล่องนะฮะน็อตล้ออะไรงี้มีให้พร้อมนะฮะรีโวอย่างนึงเนี่ยครับมันจะเป็นตัวห้ารูด้วยนะครับห้ารูใส่กับอะไรก็สวยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวล ที อี เขากวางลูกโม่นะครับ เอส อี สามเจ็ด เค นะฮะลายนั้นก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับหรือว่ามีลายไหนที่อยู่ในใจอยากได้ request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ทันทีนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะส่วนหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเหมือนกันนะฮะเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือในส่วนของตู้ทึบตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับตู้ทึบความสูงเมตรแปด สองเมตร สองเมตรสิบนะฮะต้องการใช้งานแบบไหนนะครับบอกได้เลยนะฮะออกแบบมาได้เลยนะครับบางท่านอาจจะเอาไปวิ่งวัสดุก่อสร้างปูนนะฮะข้าวสารนะครับหรือว่าพัสดุเป็นกล่องทั่วไปก็แล้วแต่นะครับส่วนคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นตู้ทึบสองเมตรสิบให้นะฮะหรือว่าในจำนวนของตู้เนี่ยนะฮะลูกค้าไม่ต้องการตู้นะครับอยากได้เป็นคอกบอกได้เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะวิ่งงานแบบไหนนะครับบรรทุกน้ำหนักต่อเที่ยวกี่ตันนะครับมาคุยรายละเอียดกันนะฮะรับรองว่าจบภายในร้านเดียวแน่นอนนะครับเราดูสภาพด้านท้ายมั่งก่อนครับและสำหรับสภาพด้านท้ายนะฮะด้านท้ายสวยกริบนะครับไม่เคยมีชนมาแน่นอนนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกตินะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับมือเปิดเป็นสีดำนะฮะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะภายในตู้เราก็จะมีการอัดด้วยไม้อัดซ้ายขวานะครับอันนี้ก็เป็นตู้เบิกใหม่ให้เหมือนกันนะฮะสำหรับตู้ด้านหลังนะครับก็จะมีเส้นกันสะท้อนแสงให้นะฮะไฟเบรกไฟหรี่อะไรอย่างนี้นะครับใช้งานได้หมดนะฮะเบิกให้ใหม่ทุกคันนะครับสำหรับตู้ทึบนะอย่างที่บอกนะครับหรือว่าไม่ชอบเป็นตู้ทึบก็เปลี่ยนเป็นคอกได้นะครับมาบอกกันเลยได้ที่ร้านนะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ สภาพด้านท้ายจะประมาณนี้นะฮะจุดเด่นของเขานะครับนั่นก็คือในตัวของสภาพรถนะฮะลูกค้าได้ความสดได้ความใหม่นะฮะเหมือนลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงนะครับอยากให้มาทดลองขับมาดูตัวรถนะฮะขอเชิญที่ร้านได้เลยนะครับเราไปดูในส่วนออปชันภายในห้องโดยสารดีกว่าครับ
สำหรับสภาพภายในห้องโดยสารนะฮะจะเป็นโทนสีดำนะครับส่วนใหญ่รีโวเนี่ยที่ผมรีวิวมาแล้วนะครับเป็นรถตอนเดียวเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะออกสไตล์โทนสีดำหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นให้อารมณ์นะฮะเหมือนได้ขับรถสปอร์ตนะฮะให้มีความโฉบเฉี่ยวหรูหรานะครับแล้วก็เพิ่มโทนเป็นสีเดียวนะฮะมันจะได้เข้มๆดุๆเท่ๆนะครับส่วนคอนโซลหน้านะครับเป็นแอร์แบ็กสามจุดนะฮะสำหรับ Revo นี่เหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว J Plus นะฮะถ้าเกิดไม่เลยขึ้นไปตัว E ขึ้นไปเนี่ยนะครับน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับใครรู้ข้อมูลพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างได้เลยนะครับผมได้เอามาเป็นความรู้ใส่ตัวด้วยนะครับพูดคุยสอบถามมันได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแอร์แบ็กสามจุดนะฮะฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับตรงพวงมาลัยแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับนะครับส่วนคอนโซลกลางนี่นะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับรองรับบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับออปชั่นแบบนี้นะที่มากับรถตอนเดียวนะครับหรือว่ารถแคปอะไรแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะฮะตอบโจทย์ได้แล้วนะครับส่วนแอร์เนี่ยฮะเป็นแบบปรับ manual นะครับกระจกนี่นะสำหรับตัว J คันนี้ครับก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะฮะการใช้งานออปชั่นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สภาพภายในสวยหรูดูดีนะครับหอมสะอาดใหม่ clean นะฮะและในส่วนของเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะฮะหัวเกียร์นี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับไม่กี่บาทนะฮะหรือว่าลูกค้าอยากได้นะครับก็บอกกับทางร้านได้นะครับกระซิบมานะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับส่วนสุดท้ายนะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะทรงสไตล์สปอร์ตเหมือนกันนะฮะพอเวลานั่งเนี่ยนะครับถึงผมเป็นคนตัวใหญ่เนี่ยนะฮะแต่มันก็กระชับกับสรีระของเราพอดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนของเบาะหน้านะครับแล้วก็เบาะแคปนั่งหลังเนี่ยนะฮะสะอาดใหม่กริบนะครับรถสวยนะฮะสำหรับคันนี้เป็นคันเลยนะที่อยากจะแนะนำนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะเราไปดูในส่วนของ ห้องห้องเครื่องมันดีกว่าครับ
เรามาดูในส่วนสุดท้ายของ Revo คันนี้กันแล้วนะครับนั่นคือในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะห้องเครื่องสวยกริบนะครับสะอาด clean ให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นบล็อกเครื่องนะ สอง จี ดี นะครับคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คจะเข็บทุกอย่างนะครับเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะฮะแผ่นเพจนะครับติ๊กเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนนะฮะมีไม้ครบเดิมๆจากโรงงานนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว J นะฮะ Smart Cab รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะแล้วก็เราเก็บแค่ค่าจัดค่าโอน หกพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้ารับรถกลับบ้านได้เลยนะฮะใครสนใจรีบติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคันนี้มีอีกเยอะมีเป็นสต็อกนะครับมีเป็นโกดังเลยรองรับลูกค้าได้แน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ